ไม่แทกพื้นนะครับ ดูนะครับไม่แทกพื้นนะครับโน่ครับ เห็นโน่ไหมครับ สูงมากครับวันนี้สูงที่สุดที่เคยตัดมานะครับต้นนี้ครับ ไม่ใช่พื้นนะครับ โอเคไม่ได้พื้นเขาแล้ว